ที่จังหวัดศรีสะเกษค่ะ โดยทางจังหวัดศรีสะเกษนะคะมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เพิ่นก็ได้เชิญสิ่งของและก็เงินพระราชทาน ไปมอบให้กับครอบครัวผู้ที่ประสบอัคคีภัยในพื้นที่ของจังหวัดศรีสะเกษค่ะ ที่บริเวณอาคารฝ่ายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เทศบาลเมืองศรีสะเกษอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญเงินและก็สิ่งของพระราชทานไปมอบให้แก่ครอบครัวผู้ประสบอัคคีภัย เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและก็เป็นขวัญกำลังใจจำนวนหนึ่งครัวเรือน ซึ่งก็มีนายอนุพงษ์สุขสมนิตผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษในฐานะประธานกรรมการ มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ประจำจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานในพิธีรับมอบสิ่งของและกะพระราชทาน ให้แก่นางสาวรุ่งทิวาจันยาเมธากุล อายุ ห้าสิบแปด ปี เป็นบุตรสะใภ้และกะนายไตรบวรลักษณ์จันยาเมธากุล อายุ เจ็ดสิบเจ็ด ปี ซึ่งเป็นเจ้าของบ้าน ปัจจุบันกะประกอบอาชีพค้าขาย รายได้ต่อครัวเรือนกะอยู่ที่ ห้าพัน บาทต่อเดือนนะคะ โดยเหตุเกิดเมื่อวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา แปดนาฬิกาสี่สิบนาทีก็ได้เกิดเหตุอัคคีภัย บริเวณบ้านเลขที่ หนึ่งศูนย์ห้าสี่ทับสอง ถนนราชการรถไฟ ตำบลเมืองไต่ อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษ โดยนายไตรบวรลักษณ์จันยาเมธากุล กะเหตุให้ที่อยู่อาศัยที่อยู่ประจำได้รับความเสียหายทั้งหลัง และกะทรัพย์สินอื่นๆได้รับความเสียหาย มูลค่าความเสียหายกะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่นหกพันเก้าร้อยหกสิบห้า บาท การได้รับเงินและกะสิ่งของพระราชทานในเทื่อนี้ก็นำมาซึ่งความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นอย่างหาที่สุดมิได้แก่ครอบครัวผู้ประสบภัยอย่างยิ่ง ซึ่งในโอกาสเดียวกันนี้ทางหน่วยงานราชการและก็ภาคเอกชนบ่ว่าจะเป็นทางสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดศรีสะเกษชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดศรีสะเกษสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดศรีสะเกษสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดศรีสะเกษชมรมนุ่งผ้าไทยใส่บาตรที่ว่าการอำเภอเมืองศรีสะเกษเทศบาลเมืองศรีสะเกษส่วนราชการระดับอำเภอตลอดจนชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านต่างก็ได้ร่วมมอบเงินและก็เครื่องอุปโภคบริโภคเพื่อบำรุงขวัญกำลังใจแก่ครอบครัวผู้ประสบอัคคีภัยในเทื่อนี้นำค่ะ